ท่านมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องยาเสพติดครับ
ผมเนี่ย เกลียดเรื่องยาเสพติดมาก
แล้วที่บอกว่ายาบ้าห้าเม็ดมันยังไงครับท่าน
ใครครอบครองยาบ้าห้าเม็ดเป็นผู้เสพ
เขาคิดกันมาดีแล้วเหรอครับ ผมว่ามันแปลกๆนะฮะ
มึงเอาตรรกะไหนมาคิด เอาสมองไหนมาคิดกันในพวกที่คิดแก้กฎหมายนี้
ผมว่ารองแต้มไม่น่าจะเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้นะฮะ เพราะอะไรครับ
เพราะยาเสพติดเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมทุกประเภท ถ้าคิดจะแก้กฎหมายจะทำประโยชน์มึงต้องแก้แล้วไม่ให้มียาเสพติด
การที่เสพมันต้องมีการกำหนดเม็ดหรือไม่ ท่านรองแต้มมองเรื่องนี้ยังไงครับ
เสพไม่จำเป็นต้องมีเม็ด ไม่เห็นตัวยาถ้าสามารถตรวจพิสูจน์พิสูจน์ตรวจฉี่ตรวจเลือดมึงเอาสารเข้าไปนั่นก็เสพแล้ว แล้วมึงจะไปเขียนกำหนดเม็ดทำไมอ่ะ
การที่กำหนดเม็ดมันจะเป็นการเปิดช่องหรือเปล่าครับท่านรอง
เปิดช่องให้มีการครอบครองมากขึ้นเหรอ แล้วพอเสพห้าเม็ดมึงก็ไปฆ่าเขาไปปล้นเขาไปจี้เขา แล้วมึงแก้ปัญหายังไง
แบบนี้มันจะเป็นตาบาปของรัฐบาลหรือเปล่าครับ
เนี่ยเนี่ยจะเป็นตาบาปเลยล่ะ
คนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้หรือไม่ครับ
รับรองเดินไปไหนเนี่ยไปถามมันไม่มีใครเห็นด้วยเลย แล้วมึงออกมาได้ไง มึงไม่เคยถามประชาชนเลยอย่างนี้ไหม
แล้วท่านมองว่านโยบายแบบนี้เป็นนโยบายลักษณะไหนครับ
นโยบายเอาอกเอาใจกันเท่านั้น
ท่านรองแต้มฝากอะไรถึงคนที่เกี่ยวข้องกับนโยบายฉบับนี้ของรัฐบาลหน่อยครับ
ผมขอให้แช่งนะไอ้คนที่เกี่ยวข้องนะขอให้ลูกหลานมึง มีภัยพิบัติ ขอให้ลูกหลานมึงติดยาเสพติดแล้วมึงจะได้รู้
สุดท้ายครับท่านรองแต้มรัฐบาลได้มีการคัดคนมาเป็นรัฐมนตรีหรือไม่และประเทศไทยจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ไม่ไม่ได้คัดคนดีมาเป็นรัฐมนตรีอะไรแต่ผมถามประเทศไทยมันจะเจริญได้ไง
อ้าวคุณหมอชนน่านรู้สึกว่าจะไม่มีใครเห็นด้วยกับกฎหมายที่ท่านหมอชนน่านเซ็นรับรองเลยนะครับ ท่านมองเรื่องนี้ยังไงฮะ
เป็นนายตำรวจระดับผู้ใหญ่นะครับ แม้จะเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยผมอยากให้ท่านดูกฎหมาย ท่านขอความไปดูกฎหมายให้ชัด
ท่านเรวัตรู้สึกว่าคุณหมอชนน่านบอกว่าอยากให้ท่านรู้กฎหมายฉบับนี้ให้ถ่องแท้และให้ท่านอ่านให้ละเอียดมากขึ้นกว่านี้หน่อยฮะ ท่านคิดเห็นยังไงครับ
ถ้ากูอ่านไม่ถ่องแท้เนี่ย จะออกมาพูดเหรอ แต่ก็ฟังไอ้แก่ที่มันพอมีประสบการณ์บ้าง.